เราจะเริ่มจากการปูพื้นฐานนะฮะเพราะว่า113ปีชาตกาลหัวข้อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสันติภาพเป็นสตรีกับสันติภาพบทบาทของสตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้นั้นท่านคงจะเห็นนะกระแสสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ เรียกว่าอะไรนะกลับมามีบทบาทของกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม จะใช้คำว่ากระหายสงครามก็จะแรงไปนะฮะแต่ว่าเป็นกลุ่มที่พยายามอยากจะให้มีเรื่องมีราวกับทั้งประเทศเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งการเมืองระดับโลกเราก็เห็นว่าความไม่มั่นคงทางการเมืองหรือแม้แต่การกลับมาได้รับชัยชนะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะที่จะรับตำแหน่งกันในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ อีกสัปดาห์หนึ่งนะอาจารย์อีก2สัปดาห์นะ20 มกรานะฮะก็จะมีผู้นำโลกซึ่ง เป็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์ความมั่นคงนะฮะสถานการณ์ชาตินิยมจะกลับมาอีกหรือไม่ในสังคมไทยซึ่งเรา มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจรัฐบาล อยู่แล้วตอนนี้นะฮะเราจะทำอย่างไรให้สิ่งที่เป็นคาถาของท่านผู้หญิงบอกว่าเราต้องใช้ขันติธรรมในการอยู่ร่วมกันถึงแม้ว่าท่านจะคิดไม่เหมือนกันทำอย่างไรเราจะอยู่ด้วยกันในสังคมได้นะครับผมขอเริ่มจากอาจารย์ลัดดาวัลย์ตันติวิทยาพิทักษ์นะฮะท่านจะมาคุยกับเราเรื่องของแนวคิดของท่านผู้หญิงบทบาทของสตรีในการเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพของสังคมอาจารย์อาจจะแตะไปถึงบทบาทของสตรีในอาเซียนนะเห็นว่าอาจารย์จะคุยกับเราเรื่องกรซอนอากีโนด้วยนะครับแล้วก็ขยายไปจนกระทั่งถึงบทบาทความไม่สงบในดินแดน3จังหวัดภาคใต้ของเราด้วยนะฮะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ลัดดาวัลย์ตันติพิทยาพิทักษ์ครับ
เขาให้ผู้พูดเป็นคนยึดอำนาจ อาจารย์หมดสิทธิ์ <laughs> เข้าไป นะคะก็ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณนะคะทาง มูลนิธิที่ให้เกียรติ ดิฉันได้มีโอกาสมาพูดถึง เรื่องของสันติภาพ แล้วก็โดยเฉพาะได้มีโอกาสรำลึกถึงท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์นะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าหัวข้อวันนี้ มีความเหมาะสมอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะ ได้มีโอกาส ร่วม รำลึกถึงในช่วงพิธีเปิด เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ทำให้เกิดความซาบซึ้งใจอย่างยิ่งนะคะแล้วก็เป็นการยืนยันว่า ท่านผู้หญิง พูนศุขพนมยงค์ท่านเป็นผู้ที่มีสันติในใจ นะคะซึ่งสอดคล้องกับหัวข้อวันนี้อย่างยิ่งนะคะเพราะว่ามีแต่ผู้ที่มีสันติในใจเท่านั้นที่จะทำงานด้านสันติภาพ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆนะคะท่านหญิงก็ได้แสดงความเป็นผู้มีสันติในใจในหลายวาระและโอกาส ตลอดชีวิตที่ท่านเป็นคู่ชีวิตกับท่านปรีดีพนมยงค์ ท่านเป็นผู้ที่ไม่ผูกใจ นะคะ เจ็บกับผู้ใด เป็นผู้ที่ให้อโหสิกรรม กับผู้ที่ปองร้ายกับท่านและครอบครัวเป็นผู้ที่มีจิตใจประเสริฐนะคะแล้วก็ยึดมั่นในคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง การพูดวันนี้เนี่ย ดิฉันก็เลยคิดว่าถ้าเราเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยนะคะเราจะพิจารณาดูว่าหัวข้อที่กำหนดไว้เนี่ยเราพูดถึง สตรี พูดถึงสันติภาพพูดถึงชาตินิยมพูดถึงความมั่นคง ซึ่งถ้าเราจะดูกันดีๆแล้วเนี่ย ถ้อยคำเหล่านี้หรือวาทกรรมเหล่านี้เนี่ย ใช้คำว่าสตรีคำเดียวก็เพียงพอแล้ว
ครับ
นะคะที่จะพูดถึงทำให้เราเห็นถึงความมีสันติความมีชาตินิยมแล้วก็ความมั่นคง ซึ่ง อาจจะพูด ควบรวมเกินไปอาจจะต้องขยายความนิดนึงนะคะอันนี้เราพิจารณาดูคำว่าสตรีเนี่ย ถ้า เราพูดถึงสตรีดิฉันก็คิดว่าเรา รวมความอยู่แล้วนะคะทั้งไทยดังที่กล่าวไว้อันนี้ถ้าเรามาพูดถึงคำว่าสันติภาพ ดิฉันเชื่อว่า สตรีส่วนใหญ่เป็นผู้ที่รักในสันติสงบแล้วก็เป็นปกติในที่เป็นปกติสุข อันนี้ก็คือสตรีกับสันติภาพนะคะแล้วเมื่อเราพูดถึงชาตินิยมดิฉันอยากจะให้คิดถึงคำที่พูดถึงความว่าจงรักภักดี
ครับ
นะคะเพราะว่าจงรักภักดีเนี่ยเป็นคำสำคัญในคำว่าชาตินิยม ไม่ว่าคุณจะเป็นมันเป็นถ้าพูดตาม เปิดพจนานุกรมดูเนี่ยนะคะก็บอกว่า ชาตินิยมเนี่ยเป็นความรู้สึกร่วมในเรื่อง ความสำคัญเช่นเกิดร่วมประเทศร่วมจังหวัด ชาติพันธุ์เดียวกันนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเราถึง ในลักษณะที่ ชาตินิยมในลักษณะความจงรักภักดีก็ถึงหมายถึงการที่ความ ลักษณะที่เกิดร่วมประเทศร่วมจังหวัดเนี่ยก็มีลักษณะที่จงรักภักดี ที่แต่ละคนเนี่ยให้กับชาติเพื่อประโยชน์ของชาตินะคะ ซึ่ง ถ้าเรามองในแง่นี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ความจงรักภักดีเนี่ยเป็นความสำคัญซึ่ง เป็นค่านิยมที่ถูกปลูกฝังไว้ ดังนั้น เรามีคำว่าสันติภาพสตรีมีคำว่าสันติภาพมีความว่าชาตินิยมในแง่ของความจงรักภักดี แต่พูดถึงความมั่นคงก็คงจะเข้าใจโดยทั่วไปหมายถึงความหนักแน่นทนทาน ดังนั้นสตรีในนัยยะที่อธิบายนี้ จึงมีความหมายที่รวมทั้งเรื่องของความสตรีเป็นคนที่มีความจงรักภักดีมีความอดทนอ่อนโยนอบอุ่นมั่นคง แล้วก็มีใจรักสันตินะคะซึ่งดิฉันทำให้โยงว่าคำเหล่านี้เนี่ยโยงถึงท่านผู้หญิงด้วยแล้วก็โยงถึงลักษณะของสตรีโดยทั่วไป ซึ่งเช่นนี้แล้วเนี่ยทำให้ดิฉันนึกถึงพี่นินชวีศิวรักษ์ภริยาของอาจารย์สุรักษ์ที่เพิ่งจากไปนะคะว่าเป็นตัวอย่างของสตรีไทยที่มีความอ่อนนอกแข็งในนะคะสำหรับดิฉันเป็นพี่นินเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพเข้มแข็งอดทนอดกลั้นเป็นคนเงียบๆนะคะแต่ก็ มีความหนักแน่นมีใจรักสันติมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับท่านเป็นผู้ที่ผูกใจคนแล้วก็เป็นผู้ที่มีความสุขข้างในชีวิต ซึ่งดิฉันว่าอันนี้สำคัญทำให้เห็นบุคลิกภาพของสตรีที่เป็นผู้นำสตรีที่อยู่เบื้องหลัง บุรุษที่มีชื่อเสียงหลายท่านนะคะ ในยะแบบนี้เนี่ยอาจจะขอโยงสิ่งที่ท่าน ที่เราเห็นนะคะจากหนังสือที่ดิฉันอ่านนะคะ ไม่ขอรับเกียรติยศใดๆทั้งสิ้นของท่านผู้หญิงพูนศุขเนี่ย ท่านพูดถึงว่า ท่านได้รับการสั่งสอนทำให้ได้ทำหน้าที่ภรรยาของนักการเมืองแม่ของลูกได้อย่างมีความอดทนเชื่อมั่นและไม่ท้อแท้ แม้บางครั้งจะถูกมรสุมทางการเมืองโถมกระหน่ำอย่างไร้ความปราณี ซึ่งถ้าเรามองลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าสตรีเนี่ย ในนัยยะของความมั่นคงสันติภาพแล้วก็ชาตินิยมเนี่ย มีความสามารถกินความรวมอยู่แล้วในสตรีแต่ประเด็นก็คือว่า โลกที่ท่านผู้ดำเนินการจะพูดถึงว่าทำไมโลกปัจจุบันมันถึงวุ่นวายขนาดนี้ นะคะ ฉันก็คิดว่าอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในโลกปัจจุบันนี้อาจารย์ชลิตาพูดน่าจะพูดได้ดีในลักษณะที่โลกปัจจุบันเป็นโลกชายเป็นใหญ่นะคะดังนั้นแนวคิดที่เราพยายามบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้ที่รักสันติมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีความจงรักภักดีในชาติ ต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถครอบงำสังคมได้ เพราะว่าความเป็นชายเป็นใหญ่เนี่ยมีมานานเราจะเป็นจะต้องค่อยๆ เซาะกร่อนซึมซับเปลี่ยนทัศนคตินะคะทั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ให้ชายเป็นใหญ่ ไม่ใช่ให้หญิงเป็นใหญ่แทนชาย แต่เพื่อจะให้เกิดความสัมพันธ์ที่มีความเป็นเพศสภาพที่มีความเท่าเทียมอย่างแท้จริงเสมอภาคอย่างแท้จริง ซึ่งเราก็พูดเรื่องนี้มาเป็นศตวรรษแล้วนะคะ แต่ก็ด้วยความเคารพนะคะ นอกจากลักษณะชายเป็นโลกที่ชายเป็นใหญ่แล้วเนี่ย เราก็มีหลายตัวอย่างที่ผู้หญิงเองด้วยความที่ถูกหล่อเลี้ยง ถูกกล่อมเกลาด้วยค่านิยมจงรักภักดีในครอบครัวในสามีในลูกๆบางครั้งผู้หญิงเองก็ตกอยู่ในสภาพนะคะที่ เรียกว่า ยอมจำนนกับลักษณะที่ชายเป็นใหญ่นะคะไม่ยอมฝ่าวงล้อมค่านิยมเหล่านี้ออกมา จึงก็เป็นเรื่องที่ท้าทายนะคะว่าในเรื่องการสร้างสันติภาพ เราจะหาโอกาสให้สตรีได้อย่างไร เราเห็นตัวอย่างของ ความสำเร็จของบุรุษมากมายนะคะ แต่เราก็ยอมรับเหมือนกันว่าเขาไม่อาจประสบความสำเร็จถ้าไม่มีหลังบ้านที่แข็งแรงอบอุ่นให้เป็นที่พักพิงพักใจในยามเหนื่อยล้าท้อถอยหรือแม้แต่เป็นคู่คิดดังนั้น โดยแท้ที่จริงแล้วที่เราเห็นว่าชายเป็นใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วก็มีผู้หญิงเป็นใหญ่อยู่เบื้องหลังจริงๆแต่ว่าเราไม่สามารถเห็นค่านิยมตรงนี้ออกมาได้เพราะว่าจะเนื่องจากว่าค่านิยมของสังคมโดยรวมแล้วก็ตัวผู้หญิงเอง ซึ่ง ความท้าทายตรงนี้ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องหยิบยกมาทำความเข้าใจกันว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยยอมรับสภาพชายเป็นใหญ่ก็ดีเห็นดีเห็นงามกับวิธีคิดแบบผู้ชายซึ่งเราก็จะปรากฏพบเห็นผู้นำหลายคนนะคะที่ให้ความสำคัญกับคือแสดงออกโดยวิธีคิดแบบผู้ชาย ทั้งที่ดิฉันคิดว่าผู้หญิงเองถ้าใช้ความคิดหรือวิธีคิดแบบผู้หญิง สามารถทำได้ดีกว่า ดิฉันจึงขอยกตัวอย่างประธานาธิบดีคาร์ลซอนอาคิโนนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวเองก็มีประสบการณ์ ในสมัยหนึ่งก็ได้มีโอกาสไปเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงช่วงที่ดิฉันไปเนี่ย อาคิโนโดนยอบอาคิโนนีนอยนะคะตัวสามีโดนลอบยิง นะคะทำให้ คือก็คิดว่าถ้าอาคิโนไม่ได้ถูกลอบยิงเนี่ย คาร์ลซอนอาคิโนก็คงไม่ได้แสดงศักยภาพ นะคะเป็นผู้นำที่โดดเด่น คือชีวิตการเมืองของคอราซอนอากิโนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาอยู่ในแวดล้อมของยักษ์ใหญ่ทางการเมืองฟิลิปปินส์ที่เป็นผู้ชายทั้งนั้นนะคะไม่ว่าเผด็จการเฟอร์ดินานด์มาคอส แล้วก็ซึ่งมาคอสเองก็เป็นคู่ปรับของอาคิโนมาเรียกว่ามาตลอด การทำงานเป็นวุฒิสมาชิกของนีนอยนะคะเพราะว่านีนอยเนี่ยพยายามต่อต้านอำนาจไม่ชอบธรรมของมาคอสมาโดยตลอด ก็ความจริงก็มีเรื่องราวเยอะแยะเลยนะคะที่เป็นประวัติแต่ว่าเวลาน้อยนะคะจะทำให้เห็นให้ทำให้กระชับขึ้นก็อยากจะมาถึงในช่วงที่ว่าก่อนที่ นีนอยกับอาคิโนเนี่ยเขาความจริงเขาได้เจอกันตอนที่อาคิโนเรียนหนังสือ เรียนกฎหมายอยู่นะคะแต่ว่าเรียนไม่จบเพราะเอามาแต่งงานกับนีนอยซะก่อน ก็การต่อสู้ของนีนอยเนี่ยนีนอยถูกจับคุมขังถึง7 ปี แล้วก็สุดท้ายก็ต้องหนีไปลี้ภัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่พอกลับมานี่คือช่วงที่ดิฉันอยู่พอดีนะคะไปเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นเนี่ย โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากมันช็อกสังคมฟิลิปปินส์ นีนอยรู้ว่ากลับมาเนี่ยโดนแน่ๆก็ใส่เสื้อเกราะนะคะ ปรากฏว่าพอก้าวลงจากเครื่องบิน ยังไม่แตะพื้นดินของฟิลิปปินส์เลยนะยังไม่ถึงพื้นดินเนี่ยก็โดนมือปืนลอบยิงข้างหลังโดนที่ศีรษะ ก็คือว่า คือใส่เสื้อเกราะก็ไม่สามารถคุ้มภัยได้ คือมันช็อกคนทั้งประเทศว่ากระทำการอุกอาจขนาดนี้นะคะโดยประธานาธิบดี เป็นครั้งแรก ที่คนฟิลิปปินส์ออกมาชุมนุมกันอย่างมโหฬาร คือดิฉันเองเป็นคนนอกเป็นคนประเทศมาจากประเทศไทยนี่นะคะก็ตกตะลึงกับเหตุการณ์ สยองแบบนี้ที่ ประธานาธิบดีมาคอสสามารถกล้ากระทำการขนาดนี้ได้ คนฟิลิปปินส์ออกมาเดินขบวน ในแง่ที่ คือเขามีขบวนการแห่ศพรอบเมือง ดิฉันเอง ก็จะขอไปร่วมเดินขบวนกับเขาด้วยนะคะเพื่อนฟิลิปปินส์ บอกอย่าไป อันตราย อาจารย์ก็ไม่สนใจนะคะก็ขอไปด้วย เดินขบวนรอบเมือง ไม่เคยเดินไกลขนาดนี้มาก่อนในชีวิตนะคะแต่ว่าขบวนมันพาไปจนรองเท้าหลุดก็เดินเท้าเปล่า เดินเท้าเปล่าไปรอบนะคะ จนกลับมาที่หอพัก เพื่อนนักเรียนก็เป็นห่วงมากเพราะเดินตั้งแต่เช้า8 โมงจนถึงเที่ยงคืน แล้วก็เป็นคนผู้คนหนาแน่นมากและนับตั้งแต่วันนั้นมา คนฟิลิปปินส์ออกมาชุมนุมทุกวันเขาไม่เคยชุมนุมมาก่อนนะคะเขาอยู่ภายใต้เผด็จการมาคอสอย่างเรียบร้อยมาก่อนแต่นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเดินขบวนทุกวันดิฉันก็ไปเรียนเรื่องจัดระเบียบชุมนุมนะคะไปเรียนไม่ได้ไปเรียนเรื่องจัดระเบียบชุมชนกลายเป็นเรียนรู้เรื่องจัดระเบียบชุมนุมอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ เพราะว่าเขาประท้วงกันทุกวันทุกคืนแล้วก็มีการสลับเวร การจัดระเบียบเป็นไปอย่างเรียบร้อยมากโคราซอนคิโนนำเขาเป็นนักธุรกิจนะคะเขามาจากตระกูล เรียกว่าพูดแบบเราก็ตระกูลผู้ดีตระกูลที่มีเงินมีทองอยู่ใน พื้นอยู่ในถิ่นอาศัยที่เรียกว่า เป็นคนรวยอยู่กันแต่เขาก็นำขบวนธุรกิจประกอบกับสันติไม่ใช่พระสังฆราชเองของฟิลิปปินส์เนี่ยก็ ออกมาสนับสนุน ก็ ทั้งชาวบ้านทั้งบาทหลวงทั้งนักธุรกิจทุกฝ่ายทั้งนักเรียนนักศึกษาทุกฝ่ายออกมา ก็เลยเกิดเป็นการพลังการก็เรียกว่าพลังประชาชนนะคะ ซึ่งดิฉันอยู่ไม่ถึงคือเขาชุมนุมกันไปจนตลอด4 ปีนะดิฉันอยู่ไม่ถึงแต่ว่าถึงจุดพีคเนี่ยก็คือการปฏิวัติฟิลิปปินส์ที่เราเรียกกันว่าการปฏิวัติสีเหลืองเพราะว่ามีการติดริบบอนสีเหลืองอันนี้ก็เลยเป็นสีที่ดิฉันชื่นชอบมาก่อนที่จะมีสีเหลืองในประเทศไทยนะคะแต่ว่าทำให้คนเข้าใจผิด ว่าดิฉันไม่ใช่ดิฉันเหลืองมาก่อน <laughs> นะคะ ก็ การปฏิวัติครั้งนั้นเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ อาคิโนก็ขึ้นครองอำนาจนะคะคอรีอาคิโนเป็นประธานาธิบดีคนที่11แล้วก็เป็นคนแรกที่เป็นผู้หญิง ในสำหรับฟิลิปปินส์นะคะยังไงก็ตามเนี่ยการครองอำนาจเธอก็ ไม่ปลอดภัยเพราะว่าทหารก็ไม่ยอมยังมีการพยายามทำปฏิวัติทำรัฐประหารหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จไม่เหมือนบ้านเรานะคะอันนี้ก็เราคงต้องเรียนรู้บางอย่างกับฟิลิปปินส์ในช่วงนั้นนะคะไม่ใช่ช่วงหลัง ซึ่ง ปัญหาของการเข้าสู่อำนาจแล้วก็การปกครองของ คอรีอากิโนเนี่ยก็ไม่ง่าย นะคะไม่ง่ายเพราะว่ามันมีทั้งปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาอะไรที่มันสะสมมานาน ยังไงก็ตามเนี่ย ดิฉันก็อยากจะพูดถึงผลงานที่สำคัญสำคัญ ในช่วงที่วาระที่เธอดำรงตำแหน่ง เธอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อลดอำนาจประธานาธิบดีลง นะคะแล้วก็ แก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีเสรีภาพสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็ยังพยายามที่จะทำงานโดยการเจรจาสันติภาพกับกลุ่มต่างๆที่ขัดแย้งอยู่จนถึงกลุ่มคอมมิวนิสต์กลุ่มศาสนาต่างๆซึ่ง ทำงานหนักมากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยที่สำคัญดิฉันคิดว่าเราน่าสนใจก็คือว่าในช่วงแรกที่เธอเข้าบริหารงานเนี่ย อากิโนประกาศจัดระเบียบรัฐบาลใหม่ ในช่วงวันแรกๆเลยนะคะแล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ ที่แต่งตั้งโดยมาคอสเนี่ยโดยเริ่มลาออกโดยเริ่มจาก เจ้าสมาชิกของศาลฎีกา ก็ทำให้ผลว่าสมาชิกศาลฎีกา15 คนลาออก โดยที่ในการจัดระเบียบใหม่เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูความเป็นอิสระของตุลาการ แล้วก็เธอยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 1973 นะคะแล้วก็ออกรัฐธรรมนูญฉบับเสรีภาพชั่วคราวซึ่งดิฉันว่ามีสาระสำคัญที่น่าสนใจนะคะคือมีนอกจากมีการตั้งคณะกรรมาธิการ รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยโดย อดีตนักเคลื่อนไหวแล้วก็อดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา รัฐธรรมนูญของฟิลิปปินส์ซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งผ่านการลงประชามติด้วยเนี่ย เป็นรัฐธรรมนูญที่มีสาระสำคัญคือมีสองสภา ค่ะมีสองสภาแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งทุกระดับ สวสสแล้วก็เลือกตั้งท้องถิ่น ที่สำคัญก็คือว่ากฎหมายสำคัญเรื่องของประมวลกฎหมายรัฐบาลท้องถิ่นซึ่งใช้จนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งทำให้ท้องถิ่นของฟิลิปปินส์เนี่ยมีอำนาจแล้วก็มีเสรีภาพมากกว่าประเทศไทยนะคะที่ยังรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนภูมิภาคเพราะว่าให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการจัดภาษีแล้วก็ในการบริหารหรือมีแผนพัฒนาต่างๆด้วยตนเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นผลที่ ยังมีผลจนถึงปัจจุบัน นิตยสารไทม์ก็ ให้ประกาศยกย่องเธอเป็นหนึ่งใน บุรุษวีรบุรุษชาวเอเชีย 65 คนนะคะยกย่องแล้วก็ได้รางวัลมากมายนะคะได้รับการยอมรับได้รับรางวัลแม็กไซไซรางวัล ฟูไบรท์นะคะสารพัด ก็ขอข้ามไปนะคะเพราะว่าถูกเตือนว่าเหลือ5นาที ก็ดิฉันคิดว่าตรงส่วนนี้เนี่ยทำให้ดิฉันคิดถึงงานเขียนของอาจารย์ดวงหทัยบุรณเจริญกิจ คือเราไม่มี คือถ้าเรามีนีนอยเราก็ไม่มีคอร์ซอนอาชิโน ถ้าเราเดี๋ยวอาจารย์ฤตาจะพูดถึงองซานซูจีทำให้คิดว่าถ้าไม่มีนายพลถ้านายพลองซานยังอยู่จนทุกวันนี้เนี่ยไม่โดนลอบยิงซะก่อนเนี่ยเราก็คงไม่มีองซานซูจี ได้มีโอกาสแสดงบทบาท สถานการณ์เนี่ยสร้างบุรุษชั้นใดก็สร้างสถานการณ์ให้สตรีได้ฉันนั้นนะคือสถานการณ์ก็ย่อมสร้างสตรีได้ฉันนั้น ซึ่งตรงส่วนนี้ดิฉันก็อยากจะ ข้ามมาพูดถึงท่านผู้หญิงนะคะอาจจะข้ามประเด็นของภาคใต้ไปความจริงเมื่อกี้ว่าอยากจะพูดถึงเรื่องภาคใต้แต่คิดว่าเวลาน้อยนะคะเพราะว่าจริงๆมันมีประเด็นที่น่าสนใจว่าเมื่อปี ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันมีประกาศของ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติแห่งสหประชาชาติที่1325ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับประเด็นผู้หญิงสันติภาพและความมั่นคง ทำให้มีการทบทวนว่าปฏิบัติการการสันติภาพและความมั่นคงเนี่ยที่มาจากวิธีคิดของรัฐเป็นหลักเนี่ย พอมีมติเหล่านี้ออกมาเนี่ยทำให้มีการเปลี่ยน นะคะมีการเปลี่ยน พบว่า11%เนี่ยเป็น7%ในหลายประเทศที่มีการนำมติมาใช้ที่ให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าร่วมในกระบวนการสันติภาพคืออาศัยมติสหประชาชาติตรงนี้ทำให้ผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ในหลายประเทศนะคะ ซึ่ง ตรงนี้สำคัญนะคะถ้าเราขยายแนวความคิดออกไปในแง่กฎหมายเนี่ยมันก็คงจะช่วย ในส่วนท้ายนี้ที่จะให้พูดถึงท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์ฉันก็ศึกษานะคะและขออนุญาต นำคำสัมภาษณ์ของท่านผู้หญิงที่กล่าวไว้ว่า สังคมไทยยังไม่ให้การยอมรับบทบาทของผู้หญิงเท่าที่ควรจะเป็น ผู้หญิงไทยต้องยกระดับตนเองทุกๆด้านพร้อมที่จะรับตำแหน่งรับผิดชอบบ้านเมือง ผู้หญิงเป็นเพศที่ละเอียดอ่อนแต่ก็เข้มแข็งสามารถผนึกกำลังตรวจสอบการบริหารบ้านเมืองของทุกกลุ่มที่เข้ามาแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์ เป็นประตูกั้นขวางไม่ให้เกิดการคอร์รัปชันหรือทุจริตในตำแหน่งหน้าที่การงานของสามีและบุคคลต่างๆที่จะแทรกแซงเข้ามาในครอบครัวของผู้บริหาร สิ่งนี้ฉันคิดว่าสำคัญมากที่จะทำให้การเมืองของบ้านเราก้าวไปสู่ยุคของคุณธรรมครองเมือง แต่ตราบใดผู้หญิงยังไม่ได้รับสิทธิเสมอภาคกับชายในทางพฤตินัย ก็คงจะต้องมีการเรียกร้องด้วยวิธีการต่างๆต่อไปอีกนาน ในที่นี้ดิฉันคิดว่าควรจะจารึกไว้ว่านายปรีดีพนมยงค์เป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรก ที่ทำให้สิทธิให้ผู้หญิงมีสิทธิออกเสียงเลือกตั้ง สมัครเลือกตั้งได้เช่นเดียวกับผู้ชายซึ่งมีก่อน ที่ กฎหมายของฝรั่งเศสจะเป็นผู้กำหนดซะอีกนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉัน อยากจะกล่าวอีกสักนิดหนึ่งว่าสำหรับท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์ ท่านเขียนไว้ว่า หลักธรรมในพุทธศาสนาที่ได้ช่วยให้ดิฉันดำรงชีวิตอยู่ได้ หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ว่านั้นคือ ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมในพุทธศาสนา ทั้งในยามสันติยามสงคราม ในยามที่ชีวิตผันผวนโดยทำตามหน้าที่อย่างรับผิดชอบและตั้งสติอยู่เสมอ เราทุกคนจะประสบสันติสุขในใจ ในปีดีกับฉันยึดหลักธรรมที่ว่าผลของการที่ก่อสร้างไว้ดีแล้วย่อมไม่สูญหาย เราพยายามทำความดีความประพฤติปฏิบัติของเราหน้าแน่วแน่อยู่ในธรรมะ เราจะไม่ประพฤติผิดเราไม่เอาเราไม่ทำ เราไม่จำใครทำร้ายเราเราไม่จำ อโหสิกรรมให้หมดแล้วลึกถึงแต่พระคุณของผู้ที่ดีกับเรา ช่วยเหลือเราคนที่เราช่วยเหลือเรา มีนับไม่ถ้วน เราประกอบคนกรรมดีไม่เคยทำร้ายใคร เราเชื่อกฎแห่งกรรมมาก วันหนึ่งจะต้องปรากฏแม้บางทีสิ้นชีวิตไปแล้วก็ยังไม่เห็นแต่เราอยู่นานเกินไป จึงได้เห็นหมดเพราะฉะนั้นปลงได้เห็นคนตั้งแต่เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองแล้วปลายชีวิตเป็นอย่างไรบางคนต้นชีวิตดูไม่ได้เลยแต่ตอนปลายชีวิตกลับรุ่งเรืองเห็นหมดเพราะอยู่มานานเลยได้เห็น มันเป็นเรื่องกรรมเท่านั้นขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณลัดดาวันด้วยนะฮะถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือ คุณลัดดาวันพยายามที่จะทำให้เราเห็นว่าบทบาทสตรีนั้นมีบทบาทที่เข้มแข็งต่อการสร้างคำสามคำนะฮะก็คือความมั่นคงใช่ไหมฮะความ สันติภาพนะฮะแล้วก็ในช่วงยิ่งบทบาทของ คอราซอนอากิโนนะฮะ
อยากเพียงใจอยากจะ ย้ำ คำนิยาม ที่พูดถึงความมั่นคงชาตินิยมในมิติของสตรี คือปัจจุบันเนี่ยเราใช้มิติของชายเป็นใหญ่ คือไม่ได้พูดถึงผู้ชายนะคะพูดถึง วาทกรรมหรือจะเรียกว่าอะไรนะคะเป็นแนวคิด
ค่านิยมความเป็น
สภาพที่ ค่านิยมนะคะชายเป็นใหญ่ที่มันมีอิทธิพลครอบสังคมอยู่
ครับ
ซึ่ง ในนิยามนี้นะคะถ้าดิฉันคิดว่า เราใช้มิติของสตรีมานิยามใหม่ เราจะมองความมั่นคงเป็นความมั่นคงของมนุษย์ เป็นความมั่นคงของอาหารเป็นความมั่นคงให้เกิดสันติสุข ซึ่งจะต่างกับวิธีคิดแบบชายเป็นใหญ่ หรือแม้แต่เรื่องของชาตินิยมนะคะไม่ใช่ว่าเราพูดถึงชาตินิยมเนี่ย ก็เห็นด้วยกับหลายท่านนะที่พูดถึง สำนึกชาตินิยมซึ่งมันจริงๆแล้ว ถ้าเรามองดูดีๆมันก็มีอยู่ในผู้หญิง ที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่า มาลายูเนี่ย สืบทอดเล่าโดยแม่ หรือพูดถึงความเป็นแม่ของหลายท่านที่พูดถึงเนี่ย ซึ่ง ดิฉันคิดว่าถ้าเรามองความสำนึกชาตินิยมในมิติของผู้หญิงเนี่ย เราก็คงจะมองในแง่ที่ ความภาคภูมิใจที่มีความจงรักภักดีในผลประโยชน์ของ ชาติโดยส่วนใหญ่มากกว่าผลประโยชน์ของส่วนตน ดิฉันเชื่อว่าผู้หญิงจะมองในมิตินั้นมากกว่า ชาตินิยมในมิติที่ ท่านอาจารย์ จริดาพรพูดถึง <laughs> ซึ่งก็เห็นด้วยนะคะว่ามันเป็นปัญหาอย่างมาก toxic maturity เนี่ยนะคะ ถ้าเรามีมิติในลักษณะเช่นนี้เนี่ยดิฉันก็จะเชื่อว่ามันจะนำไปสู่สันติภาพได้อย่างแท้จริงแล้วก็เราก็มีแบบอย่างของผู้หญิงมากมายโดยเฉพาะแบบอย่างของท่านผู้หญิงพูนศุข พนมยงค์ค่ะ Behind the great woman is herself ขอบคุณมากสำหรับคำนี้
ขอบคุณครับอาจารย์ลดาวัลย์ครับ